สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ประกาศออกมาแล้วนะคะสำหรับ สิบสี่ รายชื่อนักตบสาวไทยของเราที่จะไปลุยศึก ซี วี League สองพันยี่สิบสาม สนามแรกค่ะ โดยตำแหน่งเซตเตอร์นะคะ พรพันธ์เกิดปราด ศิริมามานกิจค่ะ และตำแหน่งบอลเร็วนะคะมี สี่ คนค่ะ ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิมลรัตน์ธนพันธ์ และทิชากรบุญเลิศค่ะ ส่วนตำแหน่งตัวตบหัวเสานะคะ ก็จะมีชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ วิภาวีสีทอง และสศิภาพรจันทวิสูตรค่ะ และต่อมานะคะคือตำแหน่งบีหลังค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยธนชชาสุขสด พิมพิชยากกรำค่ะ ส่วนโค้ชนะคะก็ยังเป็นดนัยศรีวัชระเมธากุลหรือว่าโค้ชด่วนของเรานั่นเองค่ะ แต่รายชื่อผู้ฝึกสอนสิคะ มีอยู่คนหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือนุศราต้อมคำค่ะ ต้องบอกเลยว่าเจเจเนี่ยในอนาคตอาจจะมาเป็นโค้ชคุมทีมชาติไทยก็ได้นะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง ดีไหมคะ ถ้าในอนาคตเรามีโค้ชเป็นอดีตมือเซตระดับโลกอย่างเจเจนุศราต้อมคำ ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนรายการ Volley Crazy เองนั้นก็สนับสนุนค่ะ ไม่ว่าใครจะมาเป็นโค้ชให้กับทีมสาวไทยของเรา ยังไงเราก็ต้องสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วค่ะ และสำหรับรายการ ซี วี League สองพันยี่สิบสาม ประเภททีมหญิงนี้นะคะ สนามแรกเราจะไปแข่งขันกันที่ประเทศเวียดนามค่ะ ในระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคมนี้ค่ะ โดยทีมสาวไทยของเรานะคะ จะออกเดินทางไปในวันที่ สอง สิงหาคมนะคะ โดยสายการบินไทยสมายล์เที่ยวบินที่ ดับเบิลยู อี ห้าหกศูนย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ ในการแข่งขัน ซี วี League สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะคะ เอาใจช่วยให้ทีมหญิงไทยของเรานะคะ ได้แชมป์ ซี วี League อีกหนึ่งสมัยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ได้เห็น สิบสี่ รายชื่อนักตบสาวไทยของเราที่จะไปสู้ศึก ซี วี League สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ มิเช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ